การหมุนเวียนของน้ำในมหาสมุทรมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ
การแบ่งชั้นน้ำในมหาสมุทรโดยใช้อุณหภูมิเป็นเกณฑ์ 1. น้ำชั้นบน ได้รับอิทธิพลจากแสงอาทิตย์มากที่สุด ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น นอกจากนี้น้ำชั้นบนยังมีน้ำฝนและน้ำจากแม่น้ำปนอยู่ จึงมีความเค็มและความหนาแน่นต่ำ 2. ชั้นเทอร์โมไคลน์อุณหภูมิจะลดตามระดับความลึก ทำให้อุณหภูมิลดลงความเค็มและความหนาแน่นเพิ่มขึ้น และฮาโลไคลน์ชั้นน้ำที่ปะปนความเค็มอย่างรวดเร็วตามความลึก และไพโนคลีน ชั้นที่ปะปนความหนาแน่นอย่างรวดเร็วตามความลึก
ปัจจัยที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนน้ำในมหาสมุทรคือลมค้า แรงคอริออลิส ตำแหน่งลักษณะของทวีป ความต่างของอุณหภูมิ ความเค็มของน้ำ การหมุนเวียนกระแสน้ำผิวหน้าเกิดจากความต่างของอุณหภูมิผิวน้ำทำให้กระแสน้ำเกิดการไหลเวียนรอบแอ่งเป็นวงใหญ่ กระแสน้ำในมหาสมุทรที่หมุนเป็นวงใหญ่ 1. กระแสน้ำมหาสมุทรแปซิฟิก 2. กระแสน้ำในมหาสมุทรอินเดีย 3. กระแสน้ำในมหาสมุทรแอตแลนติก 4. กระแสน้ำในมหาสมุทรอาร์กติก การหมุนเวียนของกระแสน้ำลึกเกิดจากความหนาแน่นของน้ำทะเลที่มีความต่างกันทำให้เกิดการหมุนเวียน เรียกว่าเทอร์โมฮาไลน์ ลักษณะการไหลเวียนเป็นวงจรเรียกว่าแถบสายพานยักษ์
การหมุนเวียนกระแสน้ำลึก น้ำผิวหน้าจะได้รับแสงจากรังสีดวงอาทิตย์น้อยลง มีลมพัดน้ำผิวหน้าทำให้เสียความร้อนในบรรยากาศ และมีลมพัดรุนแรงทำให้น้ำบางส่วนระเหย บางส่วนเป็นไอซ์แต่เกลือไม่ได้กักรวมในไอซ์ น้ำจึงมีความเค็มขึ้นทำให้น้ำจมตัวลงและไหลไปตามพื้นมหาสมุทรจึงเกิดน้ำลึก การเกิดน้ำผุด มวลน้ำชั้นบนจะถูกพัดออกจากชายฝั่ง มวลน้ำชั้นล่างจะมาแทนที่มวลน้ำชั้นบน การเกิดน้ำผุดทำให้น้ำผิวหน้ามหาสมุทรอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากน้ำด้านล่างมีคาร์บอนไดออกไซด์มาก การเกิดน้ำจม ลมพัดแนวขนานกับชายฝั่ง มวลน้ำชั้นบนถูกพัดเข้าสู่ชายฝั่งในแนวตั้งฉากกับทิศทางแล้วจมตัวลง การเกิดน้ำจมมีความสำคัญต่อระบบนิเวศในทะเลลึก เนื่องจากน้ำผิวหน้ามหาสมุทรเป็นน้ำที่มีออกซิเจนมาก
เอลนีโญ ลมค้าอ่อนกำลังกว่าปกติ ทำให้น้ำอุ่นดูผิวหน้าแต่ถูกพัดไปชายฝั่งของน้อยลง ทำให้ผิวหน้าเอลนีโญต่ำกว่าปกติ ลานีญา ลมที่มีกำลังแรงกว่าปกติทำให้น้ำอุ่นผิวหน้ามอถูกพัดไปชายฝั่งของแปมากขึ้น น้ำผิวหน้าจึงสูงกว่าปกติ ผลกระทบทางบวก ทำให้ผลผลิตการเกษตรเพิ่มขึ้น ปลาแซลมอนมีปริมาณเพิ่มขึ้น ชาวประมงรายได้เพิ่มขึ้น ธุรกิจรีสอร์ทมีรายได้ดีเพราะนักท่องเที่ยว ผลกระทบ พื้นที่เคยชุ่มชื้นกลับแห้งแล้ง พื้นที่ฝนตกน้อยลงกลับน้ำท่วม พื้นที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับแห้งแล้ง อากาศแห้งแล้งทำให้เกิดไฟไหม้
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ